สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดหนองบัวลำพู อำเภอเมืองหนองบัวลำพู จังหวัดหนองบัวลำพู ทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาพระบรมราชินีนาถซึ่งเป็นอาคารสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดหนองบัวลำพูหลังใหม่ จัดสร้างขึ้นเนื่องจากอาคารสำนักงานเหล่ากาชาดหลังเดิม มีสภาพชำรุดทรุดโทรม มีพื้นที่จำกัด ไม่สามารถอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนได้เท่าที่ควร เพื่อเป็นศูนย์กลางการติดต่อประสานงาน การขอรับความช่วยเหลือของประชาชนผู้ประสบภัยพิบัติ ผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส ตลอดจนหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนโดยได้รับพระราชทานชื่อจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีว่า อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาพระบรมราชินีนาถ เป็นอาคารสองชั้นประกอบด้วยห้องต่างๆ อาทิ ห้องทรงงานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ห้องรับรอง ห้องนายกเหล่ากาชาด ห้องประชุม ห้องปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่ และห้องคลังพัสดุ ซึ่งจัดเก็บชุดทานน้ำใจช่วยผู้ประสบภัย มีเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิต มีข้าวสารอาหารแห้ง เครื่องครัว และเครื่องนุ่งห่ม เป็นต้น เพื่อสามารถนำไปช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชน เมื่อเกิดภัยพิบัติในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียงได้ทันท่วงที เหล่ากาชาดจังหวัดหนองบัวลำพูก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก มีภารกิจในการบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัยพิบัติ การรับบริจาคโลหิต ดวงตา อวัยวะ ตลอดจนการพัฒนาส่งเสริมคุณภาพชีวิต และการสังคมสงเคราะห์ ผู้ประสบความทุกข์ยากเดือดร้อน และผู้ด้อยโอกาส ปัจจุบันมีนายพศินโกมลวิทย์ดำรงตำแหน่งนายกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองบัวลำพู
แล้วตรงห้องนี้ใช้ทำอะไร จะเป็นห้องพัสดุและหนาวลมปีหน้าและแต่ละครั้งเราจะมีการรับบริจาค โลหิตประมาณรายได้ สนับ
เวลา สิบห้านาฬิกาเจ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงแทนพระองค์ ณ อาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาวเพชรรัตน์เอกแสงกุล นายกสมาคมนิสิตเก่าคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการร่วมบริจาคของนิสิตเก่าคณะวิทยาศาสตร์ เพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระบรมรูปจำลอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแบบปิดทอง ต่อจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ คุณหญิงสุจิตราจิราธิวัฒน์มงคลกิติ รองประธานกรรมการบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายพรชัยมงคลวณิช อธิการบดีมหาวิทยาลัยสยามและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือประมวลพระราชดำรัสของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย นายบิกตอร์ ดาเนียล รามิเรส เปยา เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐคิวบาประจำประเทศไทย ถิ่นพำนัก ณ กรุงเทพมหานคร และภริยา เฝ้าทูลละอองพระบาทเพื่อกราบบังคมทูลลา ในโอกาสที่จะพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ การนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณ ชั้นที่สอง แก่ภริยาเอกอัครราชทูต ในโอกาสดังกล่าวด้วย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดห้องสมุดดรุณบรรณาลัย ณ บ้านเลขที่หนึ่ง ซอยเจริญกรุง สามสิบสี่ เขตบางรัก กรุงเทพมหานคร ซึ่งมูลนิธิหนังสือเพื่อเด็ก ร่วมกับสถาบันราชานุกูล กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข จัดสร้างขึ้นเพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ เป็นห้องสมุดสำหรับเด็กปฐมวัย ทั้งเด็กปกติและเด็กพิเศษ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานชื่อว่า ดรุณบรรณาลัย ซึ่งหมายถึงห้องสมุดสำหรับเด็ก และพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธ ประดับที่ป้ายชื่อห้องสมุดด้วย ห้องสมุดนี้ดำเนินงานภายใต้แนวคิดการเรียนรู้ผ่านการเล่น เพื่อเสริมสร้างลักษณะนิสัยให้เด็กรักการเรียนรู้ ภายในห้องสมุดมีหนังสือภาพ หนังสือนิทานสำหรับเด็กและครอบครัว ประมาณ สองพันห้าร้อย เล่ม ทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ ทั้งยังมีกิจกรรมที่สอดคล้องและเชื่อมโยงกับหนังสือนิทานในห้องสมุดด้วย เปิดให้บริการวันพุธถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่ สิบนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา